กราบสบายดีพี่น้องป้องปายชาว YouTube ทั้งหลาย มื้อนี้บ่าวคำก้อน Chanel สิพาพี่น้องมา ไปยามมองมากินเที่ยงได้มื้อนี้ หลังจากที่ลงเตามาแล้ว เอาพื้นเขาเตามาแล้ว พอดีเที่ยงพอดี หิวเข่าวแล้วบาดนี้ กลางมองปลาไว้แต่เช้านี่ สิพาพี่น้องไปยามมองเบิ่ง ว่าสิพอได้กินเที่ยงอยู่บ่มื้อนี้ สิหมานบ่หรือบ่หมาน กลางปลาไว้ อยู่กับบ่าวเดการเกษตรคือเก่าแต่ละมื้อ บ่ได้ไปทางใดดอก เด้ สองคนคือเก่าหาอยู่นา
สบายดีสบายดี
อ่า ช่องเพิ่นกับบ่าวเดการเกษตร
ฝากติดตามหน่อยเด้อฝากติดตามหน่อยเด้อ
กับบ่าวคำก้อน Chanel ฝากถึงบ่าวเอิงเลยเด้อ อยากกินปลายามใดมาได้เด้อ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันว่าสิได้บ่ยามมอง
อ่าพี่น้องเอ้ยวันนี้บ่าวคำก่อนปจิกูมอง เพิ่นว่าป้าเนี่ยถือกหลายหลาย
แต่ว่ามันก็ลงเตาเลย หิวข้าวแล้ว
ลงเต้าแล้วหิวเข่าบาดนี่นะ เพิ่นเห็นป้าถึงมองเพิ่นหลายเลยนี่เพิ่นว่ามามามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นว่าได้ ฮะมาส้มกันเด้อพี่น้องมาลุ้นกันว่า สิได้หลายส่ำใด เพิ่นเพิ่นกำลังกู้มา
หนึ่ง
ถือกแล้วถือกแล้วเพิ่นว่า
สองตัวนี่
อืม
สามตัว
อ๋อโธ่
ปูก็มี
อืม
ปูเอา
นี่พี่น้องเอ้ย
สี่ตัว
หลายลีนี่นะ อ่าบาดนี้หากินมานขนาดป่ะ
ห้าตัว
โอ้
หกตัว
ปาโธ่
เจ็ดตัว แปดตัว
โอ้ อืม
อ้าวนี่พี่น้องนี่ ของกินเที่ยงมื้อนี้
อืม หลายลีหลายลี พุ่น
นี่
อืม แค่ในก้างบ่ได้เบิดได้พี่น้องเอ้ยมองนะจากนี้ ไปหาพุ่น ที่ป้านะผม
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆดู
เอามาพี่มาพี่อืม อ๋อโธ่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อบาทนี่
ปิดกับบ่ไหวบาด
อืม
พอเลยเนาะ
อืม นี่มันใส่มาพอรอครั้งใส่กระสังนี่เด้พุ่นเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นอุดมสมบูรณ์ได้บ่าวบอนบ่าวคำก่อนเพิ่นอยู่หน้าเพิ่นนี่ได้ใส่แล้วก็ค้างไว้เพิ่นว่ามันยากยามเฮากินอยากแล้วมาโลดเอาขึ้นจากกระสังพี่น้องเอ้ยโอ้บรรยากาศท้องนาเพิ่นโอ้นนี่ลงเต้าแล้วนี่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันนัดดอกเต็มแล้วเมื่อยวันนี้พากันหิวข้าวแล้ว
โอ้ยไปครับ
โทรศัพท์โทรมันบ่อยากโฟกัสว่าคำไก่นี่ป้าก็โอ้โตลายแท้ๆ
นอนพี่น้องเอ้ยนอนป่า
อืมผลก็สร้างเพิ่นอ้าวบ้านเพิ่นว่าอยากยามใดมาเอาโลดเพิ่นว่า
บอกบ่าวอึ้ง Channel เพิ่นนี่เด้อ
อืมเอาอื่นอยากป้าก็มาโลดเพิ่นว่าถือน้ำมานำมานำน้ำเหลืองๆนะ
ถือน้ำนำเด้อ
ของ
บ่าวอึ้งเคยผู้ไทยบอกเพิ่นแน่บ่าวอึ้งเคยผู้ไทยนะป้าไปกินเลยเด้อ
มาโลดมาโลดไม่ยาก
บ่ตายบ่เคยกินออกเบิด
ตายแล้วตัวนั้นหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เพิ่นว่าฝากรับชมแหน่ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องส่องเพิ่นเพิ่นว่า
น้อยช่องตั้งใหม่
อืม เอาก็การเกษตร Channel โอ้โหอุดมสมบูรณ์ได้เครื่องปลูกของฝังผักหญ้ามีเบิดเพิ่นน่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ยากย่างลงจากเถียงนี่ได้เบิด
นี่นะพี่น้องยามมองแล้วก็มาใช้ปลาไว้นี้อยากกินยามใดแล้วก็มาย่อไปกินโลดพี่น้องเอ้ยนี่เด็กปลาบ่าวอึ้งเด้อฝากถึงบ่าวอึ้งเด้ออยากยามใดมาเด้อบ่ได้กินอยู่นี่ใส่มองเที่ยงมื้อนี้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เอาจำนี้เด้อคลิปนี้เด้อพอกันคลิป หน้าเด้อพี่น้อง สบายดี